เอาไปห้าแสนพอไปงานนี้ถือว่าช่วยช่วยกัน
คนละห้าแสนครับนะ
ห้าแสนไม่รวมค่าปรับเหรอ
ห้าแสนไม่รวมค่าปรับ
เอาเอาแค่แบบ พอประมาณใช่ไหมครับ
เอาแค่ให้ร้องพอ พอประมาณไม่ต้องรุนแรงมากขนาดหาย
ได้ครับ
เอาให้เขาจำว่าไม่ควรจะเล่นญาติแบบนี้
อาจูนสูตรกูนะสูตรกูเลยนะ
แต่งเต็มประมาณสองแสนว่ะ แสนกว่า
เออ นั่นแหละ
เข้าไปได้ไหมวะพี่นั่น
อย่าเลยเดี๋ยวเขาด่า
สวัสดีครับมาแล้วครับน้าสวัสดีครับ
มารยาทเนอะมารยาทเนอะ
ขอโทษทีครับ
พี่บัง
ผู้ใหญ่เรียกไอสัตว์แต่งรถ
น้าสวัสดีครับ
ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับ
ใช่
น้าสวัสดีครับ
ชอบให้คนอื่นรอ
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
นิสัยนี้ไม่เคยเปลี่ยน
น้าครับสวัสดีครับ
สองทุ่มครึ่ง
น้าสวัสดีครับ
โผล่ไปทีเที่ยงคืน ชอบใจเอาแล้วอธิบายให้มันฟังไปเรื่องบิซิเลียน
แป๊บนึงเคลียร์ไปเองเลยพี่คุยตรงนี้อยู่
เออผมขออนุญาตสูบบุหรี่ได้ไหมครับ
อะไรอ่ะมีอะไร
เอาอธิบายอธิบายให้มัน
ถ้าเขาไม่อยากเล่นก็บอก
ไอ้โจ๊กมาไม่เรียกพี่วะ
ผมโอ้โหพี่นะตอนผมโทรหาพี่บังนะก็อยู่ด้วยเป็นพยานเลย แล้วก็มัวแต่แต่งรถอะไรก็ไม่รู้
เป็นเป็นรุ่นมันก็แต่งรถแป๊บนึง
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน คืออย่างนี้ครับก็คือว่าเออเมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อเมื่อวันก่อนคือว่า BC เขามาถาม เขามาถามว่าเออพอดีเขามีปัญหากับคนในโมเลน เขาบอกก่อนว่าเออตอนแรกเขาบอกว่าน้องสาวน้องสาวก็มีปัญหาในโมเลนซึ่งทีเนี้ยไอเนี้ยแล้วก็บอกก่อนว่าเป็นความผิดพลาดของแรปด้วยที่ไม่ถามไม่ดีว่าน้องสาวคนนั้นคือใคร คือความเข้าใจของแรปก็คือเข้าใจว่าเป็นน้องในแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออแล้วแล้วก็เลยเขาก็เลยบอกเออพอดีน้องผมเนี่ยมีปัญหากับแก๊งในโมเลนแล้วทีเนี้ยเขาก็ด่าผมในทวิตเตอร์ด้วย ที่แรปฟังมานะแล้วทีนี้แรปก็บอกว่า เขาก็เขาก็ถามว่าเนี่ยเขาว่าแต่แก๊งนู้นมี story อยู่แบบเนี้ยผมจะสามารถตีเขาได้ไหมแล้วก็บอกว่าจริงๆถ้าเขากล้าที่จะบัฟหรือว่ากล้าที่จะเปิดคำพูดกับคนข้างนอกอ่ะก็คือเหมือนกับเขาต้องรับสภาพนะถ้าเขากล้าด่าเขาก็ต้องกล้ารับในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว แล้วให้คำแนะนำแบบนี้เข้าไปเขาก็บอกว่าโอ้แบบนี้ผมสามารถทำได้ใช่ไหมถ้าเป็นแบบเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับแก๊ง แล้วก็บอกว่าก็ถ้าเขาด่าคุณอ่ะ ก็ก็ก็มันก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกงั้นไปก็คือ ก็คือเขาก็มาทราบทีหลังว่าก็คือเขาไปตีโมเลน
ครับ
คนหนึ่งในโมเลนทีเนี้ยโมเลนเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ตอนที่เขามาปรึกษาอะไรเขาบอกว่ามีปัญหากับเขาโดยตรงเลย
อืม
แต่ทีเนี้ยพอโมเลนมามาเล่าให้ฟังก็คือโมเลนบอกว่า เขาไม่ได้มีปัญหาโดยตรงกับคนใน BC แต่เขามีปัญหากับตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อใบชาอะไรนี่แหละค่ะและจำชื่อไม่ได้
ใบชา
ซึ่งทีนี้ใช่ค่ะก็คือใบชา
อ้าวอย่างอย่าง
คะ
ขอโทษขอขอแทรกนิดนึงครับอย่างนี้แล้วอย่างนี้คือ
ค่ะ
BC ก็ผิดนะป่าเพราะว่า
ก็คือเอาง่ายๆเลย
เขาเขาไปช่วยตำรวจไม่ได้ดิ
ตัดญาติพี่น้องของเพื่อน
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเราก็บอกไปแล้วคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าทุกๆการกระทำมีผลกระทบเสมอ เลือกที่จะไม่มาถาม เลือกที่จะลงมือก่อนเลย
อืม
แล้วก็ให้มันเป็นปัญหาทีหลัง เพราะฉะนั้น จะรับงานไหมฮะ คุณครูแก๊งคุณครูดัดนิสัยเด็กหน่อย
ให้กระทืบ BC เหรอครับ
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ก็ดูดบุหรี่ถามก็ไม่ตอบ
พี่พี่บางเขาตัดสินใจอยู่ใจเย็น
ให้กระทืบ BC เหรอครับ
เฮ้ย
ได้ยินไหมฮัลโหลนะ
อ่ะฮัลโหลน้าได้ยินไหมครับ
ไม่ไม่มีใครได้ยินกูเหรอ
น้า
ได้ยินไหม
ไม่พี่บางก็เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆดิ
นะ
ไม่ใช่เราได้ยิน
ก็ได้ยินนะหนูก็ได้ยินนะนะได้ยินคนอื่นไหมเนี่ย
เอาแล้วไอ้บังอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่บังพูดอยู่
น้า น้าหูดับเปล่าตอนเนี้ย
กูไม่ได้ยิน
น้าเป็นเป็นเหมือน
ตัว
น้าลองรีลำคอหน่อย
หูตึงหูตึง
น่าจะหูดับ
ไอ้โจ๊กพี่ขอสองหมื่นดิได้ปะ
โอ้โห ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีนี่ผมบอกอยู่นี่ผมจะมาขอตังค์พี่บางไปแต่งรถเนี่ย
เอ้าได้ยินไหม
แต่งรถอะไรวะได้ยินครับนะ
นะ
ไอ้บังอ่ะ
ได้ยินครับนะได้ยินไหม
พูดอยู่ปะ
เอ้าน้าไม่ได้ยิน
พูดอยู่ครับ
พูดอยู่พูดอยู่
พูดอยู่
ก็กูไม่ได้ยินวะไอ้โจ๊กได้ยินปะ
ได้ยินครับ แล้วนั้นได้ยินผมว่าเปล่า
เออได้ยินไอ้บัง
อ้าวไม่ได้ยินพี่บางเหรอ
น้า น้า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 
อ๋อได้ยินแล้วถ้ามันมันมันเป็นอะไรของมันวะเอาสรุปยังไง
น่าจะเป็นที่น้าคนเดียว
มึงจะรับงานไหม
อันนี้คือผมไม่ผิดใช่ไหมคือเขาไอ้ตำรวจเขาเป็นญาติกับ BC เหรอครับ
เออ เล่นญาติกัน
ผมต้องไปจัดการ BC ถูกไหมครับ
ถูกต้องเหมือนเดิมค่าปรับสภาจ่าย
ไม่คือคือเราต้องทำอะไรบ้างอะ
ว้าว
น้าน้าจะให้ถึงขนาดขนาดไหนอะ
กระทืบให้จ
นี่คือเอางี้ผมขอผมขอเสนอความคิดเห็นนิดนึงคือตอนเนี้ยแก๊งผมก็มีปัญหาข้างภายในนิดนึง
อ่ะ
แล้ววันนี้
ใช่
พี่เฉินก็จะมาเคลียร์ไม่รู้ว่าจะไปทำเรื่องนี้ได้หรือเปล่า
อ่าฮะำอ๋อไม่รู้ว่าจะทำเรื่องนี้ได้หรือเปล่า
พี่
เอ้า
แต่รับ อันนี้คือไม่คิดเลยเหรอ
คิดมาแล้ว รับ
วันก็คือวันนี้เราเคลียร์เรื่องเราเสร็จแล้วก็เคลียร์เรื่องนี้ต่อเลยเหรอ
เออ
โอเคจัดไป
เออมึงอย่าไปคิดมาก เอามาตกลงเรื่องราคาก่อน
ก็ครับ
คุยง่ายๆ
สองล้าน
ไม่ ฟังก่อนไอ้ข้อเสนอดีๆค่าปรับตำรวจ
ครับ
ครับผม
โดนโจงโดนจับอะไร เดี๋ยวให้คนไปเคลียร์ให้
ไม่มีครับ
อ่าครับ
ไม่มีไม่มี
ส่วนค่าจ้าง ค่าแรงขั้นต่ำ คนละสามร้อยต่อวันคิดว่าไง
โอ้โห
โอ้
ผมไปตกปลาสามตัวผมก็ได้แล้วเนี่ย
เอาไปห้าแสนพอไปงานนี้ถือว่าช่วยช่วยกัน
คนละ ครับนะ
ห้าแสนไม่รวมค่าปรับเหรอ
ห้าแสนไม่รวมค่าปรับ
โอ้โหแก๊งเราทำสมมติทำกันสิบคนนี่ก็ห้าล้านเลยนะเอาผมรับครับรับ
ไม่ไม่ไม่รับเป็นแก๊ง
อ๋อไปดินึกว่าคนละห้าแสน
คนละห้าแสนกูไม่จ่ายมึงหรอกกูทำเองดีกว่า
โจ๊กมันชอบไอโจ๊กก็มันชอบฆ่าคนนะครับนะ ผมเดี๋ยวผมให้โจ๊กทำ
เอาเอาแค่แบบ พอประมาณใช่ไหมครับ
เอาแค่ให้ร้องพอ พอประมาณไม่ต้องรุนแรงมากขนาดหาย
ได้ครับ
เอาให้เขาจำว่าไม่ควรจะเล่นญาติแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเขาถามหาเหตุผล
เริ่มได้เลยครับหลังจากนี้
ใช่ก็มึงก็เริ่มได้เลยตั้งแต่ตอนเนี้ย
ผมจะไม่โดนด่าใช่ไหม
คือผมอยากผมอยากรู้เหตุการณ์พี่
มีน้องตำรวจชื่อใบชา โดนด่ามา โดนด่ามาเสร็จปุ๊บสมาชิกสภาเป็นเดือดเป็นร้อน ไปล่อคนในสภาด้วยกันเองซึ่งเราห้ามแล้วว่าห้ามคนในสภาทะเลาะกันเรื่องคนนอก เข้าใจไหม
อันนี้คือแบบตรวจสอบแล้วว่าคือใบชาผิดไอ้ไม่ใช่ BC ผิดชัวร์
ผิดชัวร์ดิเขาลงมือไปแล้ว
เอาลงมือไปแล้วด้วยเหรอ
ใช่เขาลงมือเสียบโมเลนไปแล้วใช่ไหมแล็บ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โจ๊ก
ใช่ครับ
อ๋อ ก็จะไม่รู้ก็นึกว่าเรียกว่าผมแรปเปอร์ไง
มึงนี่มันกวนตีนจริงได้โจ๊ก
เอาตามนี้
มึงมึงชอบฆ่าคนไอ้โจ๊ก
เมื่อคืน
ชอบฆ่าคน
เมื่อคืนผมอ้วกแตกแทงเนื้อ
เล่นเล่นเขาไม่เอา
อ้วกแตกแล้วดูไอ้เนี่ยไรเนี่ยไม่อ้วกแตก
มึงไม่ต้องพูด
สวัสดีครับทุกคนเสียงยังไม่ฟื้นเลยค่ะ
พี่ชมพูนอนในห้องน้ำเป็นชั่วโมงเมื่อวานอ่ะ
นิ้วจะแดกไอ้เหี้ย
แม่งคนเข้าปวดฉี่ก็ไม่ได้มีที่ห้องน้ำไม่เข้าเลย
ขอเพิ่มเพิ่มเป็นเจ็ดแสนได้ไหม
ตาม
น้ำหมอมาแล้วครับ
แต่เอาให้จำขาดขาดเลยนะ
ได้ครับ
เอาให้จำเลยว่าไม่มีระบบญาติเหี้ยทั้งนั้น
ได้ครับ
เริ่มได้เลย
ครับ
ถ้ามันถาม ก็บอกไป
เมื่อวานตอน
ส่งมีคนส่งมาสั่งสอนแค่นั้นแหละ
นี่เมื่อวานตอนผมกลับถึงคอนโดใช่เปล่า
ใช่ครับ
อืม
ขึ้นถึงชั้นสามปุ๊บยังไม่ถึงชั้นเจ็ดเลยผมเปิดประตูออกมาพุ่งหมูยอสปาเกตตี้พิซซ่ามาหมดเลยสักพักหนึ่งผมคิดว่าหมดแล้วขึ้นรถต่อ
สมควรด่าไหมกูถามจริงสมควรด่าไหม
อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปที่ห้องน้ำต่อ
แดกเพียวมันหวานแดกเพียวมันหวาน
เป็นไงล่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
พอแล้ว
คือผมมากินข้าวหลังจากที่ดื่มเสร็จไงคือแบบมันกินเยอะไปหน่อยอะแล้วคือเมื่อวานอ่างล้างหน้าห้องน้ำชายแม่งตันเลย ไม่รู้เขาดูกล้องวงจรปิดหรือเปล่าไอ้ชิบหาย
มึงอะฆ่าคนในโจ๊กกูบอกมึงแค่นี้แหละเกือบตายในห้องน้ำเพื่อน
แล้วมีคนไปนอนเปียกๆในส้วมด้วยนะกูบอก
เออพี่จมูอ่ะนี่ดีไม่ดีนะเมื่อวานเอาหัวลงไปในซักโครก
อ๋อมึงไม่รู้อะไรจริงๆแล้วไม่เอาลงไงที่ตะกลัว
ไม่พอกลับถึงบ้านแล้วก็คือไม่อ้วกแล้วนะ
เหรอบนรถอ่ะ
ไม่แต่แต่แต่ผมก็อ้วกนัดเดียวเหมือนกัน คือมันแน่นอ่ะมันแน่นที่ที่เรากินอ่ะลาบทอดสปาเกตตี้ที่อะไรก็ไม่รู้
ตื่นมาทรมานมากเลย
แม่งกูเคี้ยวไม่ละเอียดออกมาเป็นพวงเลยสัตว์
ไอ้ลาบทอดได้ข่าวว่าอร่อยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไปเริ่มเดินไป
ตอนอ้วกไม่โคตรแสบคอเลย
เปลี่ยนชุดดิวะ
ไปเลยไอ้กอง
ไปไปไป
ลุย
เอ้ยพี่เดนครับเรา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 เล่าให้ฟังหน่อยดิพี่เดนมันมีอะไรหรอ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยในบ้านเดี๋ยวคุยในบ้าน
โอเคโอเคตอนนี้ทำอะไรก่อนอ่ะ
บางมาจุดรถใช่ไหม
เออไปจุดรถก่อน